27 ถ้าอีก3 28
ขึ้นบัสสองเฉยเลย
29
เอา บัตรหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ทิชชู่ด้านนี้ทิชชู่เปียกด้านโน้นเอาน้ำ
นี่
บอกว่ามีของดีจะให้
ขึ้นบัสสองเฉยเลยขอบคุณครับ
คนสวยเราไปไหนอ่ะ ลานี
อ๋อลานีอีกแล้ว
ไม่มาเหรอคะ
ลานีบอกว่าปวดเมื่อกี้ลานีบอกว่าปวดที่ค่ะ ล่าสุดโจมตีลานีบอก
อ๋อใครเอาน้ำมา
ลานี
นี่ไงนี่ไง ลานี
เป็นไงลานี
ลานีลานี
น้ำบ้าง
ลานีเป็นไงจ๊ะ
ไม่เอาใช่ไหม
เออ
ลานีเขาว่าขี้เหรอกี้
หรือเป็นจีน
นี่เหรอ
ของเราครับไอ้ครบแล้วไม่ใช่ของเรา
ครบแล้วครับเหลือพี่จินครับ
อ๋อมีอีกคนนึงนั่นแหละคนนั้นแหละที่แตก
เฮ้ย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  ว่าเพื่อนนะ
เมื่อกี้เราเคาะแล้ว
เขาก็นั่นแหละไม่ไหวแล้วไง
ใส่ร้ายใช่ไหมล่ะนี่
ครบแล้วนี้
ครบแล้ว
เราครบแล้ว
รถคันหน้ารถคันหน้า
ยังไม่ลง story เลยเหรอ
ดูไกลๆนึกว่าร้านกาแฟนะดำ
เดี๋ยว ที่ด่านถ้าด่านตมถ้าเขาไม่ปิดนะมีร้านกาแฟเย็น
ๆสวยเลยพี่ ได้เลย มี
กินได้ไหม
อยากไปนั่งร้านกาแฟ ดูว่าเป็นไง
ที่ด่านใช่ไหมพี่
ที่ด่าน
จะเลี้ยวยังไงเธอ
ได้ได้ได้ อ๋อ มันต้องรถมอเตอร์ไซค์มันมา
กำลังลุ้น ลุ้นว่ามันเลี้ยวได้หรือเปล่า โอเค
เลี้ยวได้โอ้โห
สบายครบแล้ว
ที่สุดจริง หลงรักบ้านสามแน่
หลงรักป้าสามแน่นอนเลยแอบมาเนี่ย บอกว่าหลงรักป้าสามแน่นอนเลยที่แอบขึ้นรถมา
ถูกพาดพิงนะ
จะบอกอย่างนี้ว่า ความจริง
ความจริง
จะขึ้นมาบอก ว่า พรุ่งนี้ต้อง say goodbye
อ้าว
จริงๆจริงๆครับอันนี้สัตว์จริงเลยมีหลักฐานตั๋วเครื่องบิน ชัดเจนอยู่ในนี้ จะ say goodbye ในวันพรุ่งนี้ตอน ใกล้ๆเที่ยง และผมต้องแยกทางไปอีกเมืองหนึ่ง อันนี้คนที่รู้ลึกๆก็น่าจะเป็น คุณหนึ่ง ข้างหลังน่าจะรู้ว่าพรุ่งนี้ผม
ไปรับใคร
มีนัดไปทางอื่นใช่ไหมครับ
รู้แล้ว
คุณหนึ่งอย่างงงนี่เป็นพยานให้หน่อย
ไปรับใครคะ
เสร็จแล้ว
ไปรับ
เมื่อตะกี้เป็นความชัดเจนตอนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ว่าภารกิจที่ผมต้องแยกไปที่อื่นนั้น ถูกเลื่อนออกไป ผมจึงอยู่ต่อผมจึง ไม่ต้องไปที่อื่น แต่ก็ จะทำอย่างไร ก็ได้ก็ประหยัดที่สุดก็คือไม่ต้องซื้อตั๋วใหม่เอาตั๋วที่ซื้อค้างไว้ตรงนี้
เปลี่ยนวัน
ใช้ต่อ
เปลี่ยนวัน
กลับไม่ได้ถ้ากลับต้องเสียตังค่าเลื่อนตั๋วค่าเปลี่ยนตั๋วอีก เดี๋ยวนี้ระบบการขายตั๋วมัน ยุ่งยากไปหน่อยเลย สรุปก็คืออยู่ต่อจนจบทัวร์ได้
ฮัลโหลฮัลโหล
ขอบคุณครับ แล้วทำไม
เอา
ทุกคน
ก็เหมือนของเรา
รู้จัก
โทรหาบ่อยๆ
ไม่รู้จัก
รู้จักแต่นาม ยังไม่รู้อยู่ที่ไหนบ้าง
ก็โทรหาเป็นธรรมดา
ผมมีคู่มือนะ ผมมีคู่มืออยู่ตรงนี้นะ
My friend
ช่วย ยังไม่ต้องเชิญมาแนะนำตัวแต่ ช่วยยกมือให้ผมนิดนึงเถอะครับ คุณจะทำอะไร ไม่ต้องคุณไปหารัดประคตมาสักอันนึงก็ได้ เอามารัดไว้ตรงนี้
ไม่บัสสองไม่จอด
อินเดียมันก็เป็นอย่างนี้วันนั้นที่เรามา <coughs> ลงเครื่องบินที่ภาษีเรามานอนที่ไหนจำได้ไหมครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกผ่านพุทธคยา เราแวะทานข้าวที่วัด จำได้นะครับ ระยะทาง 288 กิโลเมตร วันนั้นเราใช้เวลาเกือบ 6 ชั่วโมง เพราะว่ามีถนนอย่างดีแล้ว ท่านที่ขับรถเป็นคงนึกออกว่า 280 กิโลเมตร บ้านเราขับรถกี่ชั่วโมงครับ
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครึ่ง โอเค อย่างมาก ผมมี record ของตัวเองว่าผมกับอาจารย์มหาน้อยคันหนึ่ง ยืนที่หน้ารถคู่กันอย่างนี้แหละครับ ในเส้นทาง 288 กิโลเมตร เมื่อหลายปีก่อน ผมใช้เวลา 21 ชั่วโมง ไมโครโฟนส่งกันไป ส่งกันมา ส่งกันไป <laughs> อีกคนก็พูดเหนื่อยก็ส่งให้อีกคน พระอาจารย์พูดเหนื่อยก็ส่งกลับมาหาผมลงไปพักเสียง แล้วก็โยกกันไปโยกกันมา โอ้ อินเดียมันจะเป็นอะไรจะเป็นอย่างนี้ แต่พอมาคราวนี้ สะดวกไปหลายสิ่งหลายอย่าง สะดวกจนเสน่ห์ของอินเดียหายไป มันจะกลายเป็น เหมือนกับประเทศที่ไปง่ายๆ ไปเมื่อไหร่ก็ได้ ไปตอนไหนก็ได้ พอพูดถึงอินเดียว่าไปตอนไหนก็ได้ ความจริงคนจัดทัวร์มาอินเดียก็มีเยอะ ครับ มีหลายทัวร์ แต่พอมาแล้วก็เจอปัญหามาแล้วก็เจออุปสรรคเจอโน่นเจอนั่นตรงนี้ ก็อยากจะบอกต่อว่าเวลาจะเลือกทัวร์ให้เลือกดีๆ เลือกตามสื่อ เลือกตามที่รู้จัก หรือตามไม่รู้จัก แต่เห็นเขาพูดกันว่าถ้าจะให้ดีต้องเป็น NC Holiday Tour ผมก็ได้ยินมาอย่างนี้
เอ้
หรือว่า
ย
ใช่ใช่แน่นอน
คนก็พูดกันแล้วมันเข้าหู แน่ ความจริง NC Holiday Tour ไม่ได้จัดทัวร์เฉพาะอินเดียครับ จัดไปยุโรปไปอเมริกา ไปเวียดนาม ไปญี่ปุ่น ไปเกาหลี ไปจีนถูกต้อง ไปทุกประเทศครับ ไปแบบเส้นทางแปลกๆ ก็จัด ไปแบบนั่งรถตั้งแต่ กรุงเทพ ไปจนถึงคุนหมิง เชียงกรีล่ารถไฟเนี่ย ก็มี และตัวเอง นี่เป็นคนชอบเดินทางอยู่แล้ว ตอนโควิดว่างงานไม่รู้จะทำอะไร มีรถคันหนึ่งรถคู่ชีพส่วนตัว ก็ชวนลูกน้อง3 คน บอกไป แวะหาพระที่รู้จักกันพระผู้ใหญ่ที่อีสานไม่ได้ไปอีสานนานแล้ว ก็ขับรถไปเรื่อยเปื่อยไม่มีเป้าหมาย พอไปถึงอุบลขับไป แล้วก็ถึงแยกสีคิ้วเลี้ยวขวาเข้าอุบลนอนคืนนะ พอวันรุ่งขึ้นนอนคุยกันไปไหนดีเราจะไปไหนดีนี่เราจะมากันกี่วัน ก็สุดท้ายเราบอกว่างั้นพรุ่งนี้ ไป โขงเจียมก่อนแล้วกัน ไปดูแม่น้ำสองสี โขงสีปูนมูลสีคราม ขับไปดูแม่น้ำสองสีที่มาผสมกัน พอเที่ยวโขงเจียม อยู่ริมแม่น้ำโขงเสร็จเรียบร้อยได้ไอเดียปิ้งวับขึ้นมาทันทีเลย ขึ้นไปทางภาคอีสานไปเรื่อยๆแต่ต้องเลาะแม่น้ำโขงจากโขงเจียมขึ้นไปอำนาจเจริญขึ้นไปมุกดาหารขึ้นนครพนมขึ้นท่าอุเทนขึ้นบึงกาฬขึ้นหนองคาย ขึ้นไปจนถึง เลยเชียงคานพอเชียงคานแม่น้ำโขงเลี้ยวเข้าประเทศลาว ผมก็ขับไปชนเทือกเขา เพชรบูรณ์แล้วข้ามเขาลงไปฝั่งโน้น เป็นภาคเหนือแล้วกลับกรุงเทพดีกว่าจบแล้วทั้งหมด14 วันแล้ว เมื่อปีที่แล้ว ขับรถขึ้นไปออกจากกรุงเทพ ขึ้นไปน่านแล้วก็ไป ที่ผมพูดมาทั้งหมดหลายท่านอาจจะนึกแผนที่ตามไปด้วยนะ
ลาว
ขึ้นไปน่านแล้วก็ออกไปห้วยโขน
เวียงจันทน์
พอห้วยโขนเสร็จปั๊บ
บ่อเกลือ
ข้าม แดนไปประเทศลาวไปเที่ยวซำเหนือไป แขวงชัยบุรีไป หลวงพระบางไปอะไรต่ออะไรก็เข้าไปในเส้นทางถนนที่เขาไม่เคยไปกันไปจนทะลุสุดเขตประเทศลาวข้ามไปเวียดนามเหนือรถคันเดียวนี่แหละครับรถกู้ชีพข้ามไปเวียดนามเหนือจากเวียดนามเหนือลงมากลาง ลงมาไม่ถึงใต้ของเวียดนามกลับเข้ามาฝั่งลาว ขับมาทางลาวใต้แล้วก็เลี้ยวซ้ายลงไปเขมรกลับเข้าประเทศไทยที่
ว่า
ปอยเปตสระแก้ว ปีที่แล้วครับชอบขับรถแต่ชอบขับทางสวยๆไม่ชอบขับถนนเรียบ และส่วนปีนี้เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว 2 อาทิตย์ที่แล้ว ขับรถลงใต้ครับ ลงใต้ ขับลงใต้
ระนอง
ไปสุราษฎร์ธานีไปหาดใหญ่ พอถึงหาดใหญ่ก็นอนแล้วก็อันนี้ไปแบบมีแผนออกจากหาดใหญ่ข้ามไปสะเดาข้ามด่านไปมาเลเซีย
มาเล KL
เข้าปีนัง ไปสะพานข้ามปีนังสะพานที่1เที่ยวรอบปีนังออกมาสะพานที่2ข้ามกลับทางสะพานที่2ข้ามกลับมาทางมาเลเซียพอมาเลเซียแล้วขับลงใต้
เบตง เบตง
เกือบถึงยะโฮแล้วก็ขับเรือขึ้นมาพอขึ้นมาเสร็จปั๊บขับขึ้นเขาคาเมรอนไฮแลนด์
ไคเมรอน
ลงจากคาเมรอนไฮแลนด์ไปลงอีกฟากหนึ่งขับของคาเมรอนไฮแลนด์ไปลง กลันตันตรังคานูแล้วก็มาเข้าไทยทางด่าน รันตูปัญจางสุไหงโกลก แล้วก็ขับขึ้นมากลับกรุงเทพ ตอนนี้ ผมคุยกัน กับคนที่สนใจว่า เดี๋ยวเราขับรถไปอินเดียกัน ขับรถไปอินเดียแต่ไปอินเดียนี่มีออกจากประเทศไทยนะต้องผ่านพม่าแล้วก็มาเข้าอินเดียอันนี้มองว่าเป็นอุปสรรคกลัวจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าพม่าเขามีหลายกวนหลายก๊อกหลายเหล่า
หลายด่าน
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็เลยคิดว่า จะขับขึ้นไปทางเชียงรายเลี้ยวขวาไปเชียงแสนขึ้นไปบ่อเต็นไปโมหารเข้าประเทศจีนแล้วก็ตีอ้อมจากจีนกลับเข้ามาอินเดีย แล้วก็มาเที่ยวถึงอินเดียขายรถแล้วก็ขี้เกียจขับกลับละ บอกน้องๆว่าอันนี้ต้อง2 ปี ปีนี้ทำแผนที่ให้ตัวเอง ไม่ทัน
เกือบ4,000
เหรอ
ดูใน
ดูแล้วใช่ไหม มากกว่านะน่าจะมากกว่า ชอบขับรถครับ ท่านใดชอบก็ มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไปกันคนละคันก็ได้ นะนี่ ชวนเฉยๆนะไม่ได้เป็นธุรกิจของบริษัทธุรกิจของบริษัทก็คือขับมาไปเที่ยว หลายประเทศแล้วก็ ทำเป็นโครงการศึกษาดูงาน โครงการศึกษาดูงาน ก็ มีหน่วยงานหลายกระทรวง กระทรวงมหาดไทยใช้งานเป็นส่วนใหญ่ ครับกรมการปกครอง แล้วก็ปกครองท้องถิ่น นายกเทศมนตรี ท้องถิ่นต่างๆ สันนิบาตเทศบาลสันนิบาตเทศบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือสันนิบาตเทศบาล ภาคเหนือสันนิบาตเทศบาล ภาคตะวันออกสันนิบาตเทศบาลใหญ่ก็ใช้บริการของ NCOD Tour นายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาลก็ไปดูงานต่างประเทศก็ NCOD เป็นผู้ ทำให้ แล้วท่านก็ไปดูงานด้วยเที่ยวทัศนศึกษาด้วยครับ ขออนุญาตรู้จักท่านบ้างครับ ช่วยยกมือให้ผมนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
โยธิน
คนนี้ผมว่ารู้จักนะแต่เอาเป็นแบบไม่รู้จักก่อนดีกว่า ท่านหมายเลข หมายเลข อะไรก็ไม่ทราบนามสกุลเพ่งเพลิดครับชื่อโยธินครับ
โยธิน
ขอบพระคุณครับจาก DSI เห็นไหมในคณะยังไม่รู้จักกันเลยหลายคนหันไปมองเลย ครับหลายคนหันไปมองเลยโอเคท่านมาจาก DSI ยะลา เดี๋ยวผมจดไว้นิดหนึ่งเผื่อเป็นคดีขึ้นมาไม่เป็นดีกว่า
อ่า
ไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ ต่อไปครับ นามสกุลสวนเศษครับ ชื่อประทีปครับ
นี
เอ้ คน่ที่ผมก็รู้จักนะ
หนึ่ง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 
ยืนโชว์ตัวหน่อย
ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับพี่
สิ เร็วยืนโชว์ตัว
เอางั้น ใช่งั้นผมเปลี่ยน เงื่อนไขต้องยืนโชว์ตัวนิดหนึ่งก่อน แต่ไม่ต้องถึงขั้นออกมาพูด
ไม่ทำอะไรอ่ะ
เอ
นะ
โอเค
ไม่ทำอะไรเนี่ย
อประทีป
ขอบพระคุณครับ
ก็ ยืนโชว์ยกมือโชว์ตัวแค่ เรียกชื่อก็ต้องความรู้จักเรียกแกรู้จัก
อ๋อ
ตกลงผมจดไว้แล้วคุณหนึ่งเอาไปแล้วนะ ต่อไปนามสกุล จ๋ายเจริญครับ คุณผุษดีครับ
อ๋อผุษดี
ท่านพาณิชย์เพชรครับ พาณิชย์จังหวัดยะลา
ยะลา
ทราบไหมครับท่านไป รับรางวัลเชิดชูเกียรติรางวัลเกียรติยศ
ว้าว
ในฐานะพาณิชย์เพชรครับ
ว้าว พี่นิด
ท่านหาทางออกผมทราบท่านเครียดเต็มที่หาทางออกยังไงที่ทางโน้นก็ไม่เสียโอกาสทางนี้ก็อยู่ให้ตลอดตอนนี้เป็นความลงตัวแล้วครับ